คุณนุ่นเนตรชนกดำรงครับ สาขาศิลปินลิเกดีเด่นแห่งปีครับ เรียนเชิญคุณนุ่นครับ กล่าวความรู้สึกด้านซ้ายมือครับ
เป็นรางวัลที่มีค่าค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รับรางวัลวันนี้นะคะ ขอบคุณเวทีสอนรามน้ำเพชรค่ะ เอ่อ พ่อครูแม่ครูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ แรงผลักดันที่ทำให้ได้มีรางวัลและได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ ขอโทษทีค่ะ <laughs> ก็จะรักษาความดีไปตลอดนะคะ จะเอารางวัลกลับไปฝากพ่อกับแม่ค่ะ ไม่มีอะไรนอกไปจากคำว่าขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณนุ่นเนตรชนกอีกครั้งหนึ่งนะครับ และขอขอบพระคุณนะครับเภสัชกรหญิงสิรินยาพงษ์ประยูร